สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่หน้าบริษัทแล้วนะครับ วันนี้เราถ่ายทำ vlog นะครับ1วันชีวิต editor อยู่ที่หน้า TV Pool Group นะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าบริษัทแล้ว สแกนนิ้วนะครับ
เข้างานได้ค่ะ
ชั้น 4 นะครับ วันนี้เราจะถ่ายทำ vlog ให้ดูนะครับ1วันชีวิต editor ทำอะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่ TV Full Group นะครับ ทำช่อง YouTube เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะสอนถ่ายทำทุกคนนะครับ ตอนนี้ถึง ออฟฟิศแล้วเงียบมาก สวัสดีครับ สังเกตว่าเข้ามาไฟยังไม่เปิดเลยครับ มาดูคอมผม มาดูสเปคคอมเครื่องนี้นะครับ สเปคคอมเครื่องนี้ อยู่ที่คอ8 3.80 GHz แรม 32 GB System 64 บิตนะครับ คอมเครื่องนี้แรงมาก โปรแกรมที่ใช้ตัดต่อเราจะใช้โปรแกรมนี้นะครับ ชื่อว่า Premiere Pro เดี๋ยวผมจะสอนนะครับว่าตัดต่อยังไง รอผมมีคอมอยู่ที่ห้องก่อนนะครับ นี่หน้าตาโปรเจกต์มันก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเปิดโปรเจกต์ให้ทุกคนดูคร่าวๆก่อนก็ได้นะครับ
สวัสดีครับ นี่คือรายการหนุ่มปราณ101
อันนี้คือที่ผมตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ้าผู้ชายเลือกถือของมาหาคุณเนี่ย มี3อย่าง อันแรกไม้แหลม อันไม่ใหญ่อันประมาณเท่านี้ไม้แหลม อีกอันหนึ่ง เป็นบวบยาวเท่านี้ บนบวบยาวเท่านี้ อีกคนหนึ่งถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอุ้มมาอย่างนี้เลยนะประหลัดขิกคุณเลือกให้คุณเลือกคุณเลือกอะไร
มันดูไม่น่าเลือกสักอย่างเลยเนาะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง
แต่ว่าเราต้องเลือก
คุณจะเลือกอะไร คิดดีๆก่อนอย่ารีบ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกัน
คุณเลือกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไอ้ที่เขาถือมาเนี่ยนะประหลัดขิกคุณจะไปใช้ประโยชน์อะไร
ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกติประหลัดขิกอะเขาจะเอาไว้บูชาสำหรับคนขายของไง
แล้วคุณจะใช้ทำอะไร
ไม่ใช้อะไรก็บูชาสิ
แล้วถ้าประหลัดขิกมันสั่นได้อะคุณรู้สึกว่ามันมหัศจรรย์
คุณจะตบเลย
คุณตอบประหลัดขิกหรือคุณจะตบผม หรือคุณจะตบผม
ช่วงที่ว่างๆไม่ทำอะไรก็ ชีวิตของ editor ก็จะเล่นเกม ดูหนังฟังเพลงไปเรื่อยๆครับเพื่อหา แรงบันดาลใจในการตัดต่อนะครับแล้วเรามาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็เป็นพี่ตัดต่ออีกคนนึงนะครับชื่อพี่อู๊ดพี่อู๊ดสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่พี่
ดูข่าวบอลวะ
ตอนนี้ยังไม่มีงานใช่ไหมครับ
มีขี้เกียจทำ เหมือนยังเช้าอยู่
โอ้ยังเช้าอยู่ ฝั่งนี้เป็นน้องกราฟิกนะครับ ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อมวลค่ะ
ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อกำลังจะทำปกไฮไลท์ค่ะ
อ๋อทำ comic ทำไฮไลท์ ถ่าย vlog นะครับ ลงตัว ช่างภาพ
นี่คือหลุมพราง101ครับผมอีกที
ตอนนี้กำลังอยู่ ขั้นตอนกระบวนการตัดต่อนะครับ ตัดเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตายังไง รอติดตามชมดูนะครับ
ก่อนที่เราจะเริ่มพูดคุยกันจริงจัง
อืม
จับเวลาครับ ก่อนอื่นถามชื่อก่อนเลยชื่ออะไร
ชื่อวีนัสค่ะ
วีนัสเป็นใคร
เป็นนักข่าวสาวสวย
เป็นนักข่าวสาวสวยมองกล้องด้วยจ้ะ
เป็นนักข่าวสาวสวยเอากล้องนี้ดีดีกว่า
เอ้ยสาวสวยนี่สวยแค่ไหน
ต้องบอกว่าสวยไม่มีใครเทียบค่ะ
ถ้าเทียบจะเทียบกับอะไรถ้าจะเทียบ
เม็ดฝุ่น
ทำไมต้องเทียบกับเม็ดฝุ่น
เพราะว่าเป็นสวยที่ใครมองไม่เห็น
เอาเหรอ
มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
สวยจากข้างใน
ใช่สวยจากข้างใน
แล้วเวลาคนมองจะมองจากตรงไหนก่อนข้างในหรือข้างนอก
โอ้โหถ้าดูจากตากล้องเอามองข้างล่างเลยนะคะ
จากกล้องมองข้างล่าง
แต่ก็มองข้างล่าง
พี่ถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ค่ะ
ไอ้นี่ใคร
ใครค่ะและนี่ก็ใครคะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
นักข่าวเนี่ยวันๆต้องทำอะไรบ้าง
โหก็หลายอย่างสภาพดารานั่นนู่นนี่ก็คือแบบว่าเรื่องชาวบ้านเราถนัด
สัมภาษณ์ดารา ทำไมถึงถนัดเรื่องชาวบ้าน
ก็อยากรู้ว่าเขาเป็นอะไรยังไงอุ้ยวันนั้นไปกับใครนอนใต้เตียงหรออุ้ยไปอีกเรื่องหนึ่ง คบชู้
อันนี้ตามสันดานเราหรือว่าตามงาน
นี่ไง ตามสันดานตามสันดานเลยเราเป็นคน
คือ สันดานเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ก็เลยบรรจบกับงานมันก็เลยไปได้สวย
เป็นคนสันดานแบบนี้
จ้าจ้า
วินัทเคยส่องกระจกแล้วยืนถามเคยถามตัวเองว่าแบบเฮ้ย เราเป็นคนแบบนี้เป็นเพราะ
อืม
ชาติกำเนิดเราหรือว่าเราเป็นจากตัวเราเอง
ทุกวันนี้จะบอกว่า
หมายถึงเป็นนิสัยนะ นิสัยนะ
ทุกวันนี้ยังถามเลยว่าเอาเมียให้พ่อดีไหม
ทำไมอ่ะ
คืออยากได้เมีย
พี่เคยเห็นวินัทแต่งบอย
อืม
พี่เคยเห็นวินัทแต่งบอยทำไมถึงแต่งเป็น
อันนั้นชีวิตจริงหนูอันนี้ชีวิตจริงหนูอันนี้แต่งเล่นๆเป็นอาชีพ
จริงเหรอ จริงเหรอ
แต่จริงหนูมีเมียพี่
เอา
จริงๆจะเล่าให้ฟังว่าพอออกมาแล้วบอกว่าเอ้ย
สาม ที่จริงจังด้วย
แม่มึงกินอะไรอย่างงี้บอกว่าเดี๋ยวซื้อเล้งให้
เอางี้พี่เขาเรื่องเลย
เขาเรื่อง
คิดว่าเราใหญ่ไหม
โอ้โหพี่หนูคิดว่าพ่อให้มาเยอะ
แล้วสะกิดเหมือนแบบ ไม่สะกิดเงี้ยกูใหญ่กว่ามึง <laughs> จริง
นะฮะ
ใหญ่แค่ไหน
โอ้โหที่พี่ถือเนี่ยลองโชว์ครับพี่โชว์ นี่เลยนี่เลย
จริงป่ะ
จริงจริง
ขออนุญาตนะครับอย่าว่าผมหยาบเดี๋ยวผมลองพี่ลองเทียบ
โอ้โห ขนาดมือมันกันนะ ขนาดมือมันกันนะคะ
เรานี่จังไรนะ
อ่า
คือ
ค่ะ
ที่พี่เห็นวีนัสเนี่ยพี่เห็นวีนัสสวยงามตลอดนี่เขาเจ้าแต่งตัวนะ
อ๋อ เห็นสวยงามตลอดแล้ววันนี้สวยงามไหมคะอ๋อโอเค
สวยวันนี้สวยงามสวยงามเขาเป็นคนชอบแต่งตัวต้องบอกก่อนเคยแต่งอะไรที่แบบประหลาดสุด
อ่า ค่ะ